สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมาทำต้มกะทิปลาเค็มใส่แฟงนะคะ เป็นอาหารโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่คุณยายชอบทำแล้วก็กินอร่อย ใครๆกินก็ติดใจนะคะ บ้านไร่วังพยอมกินครั้งไรที่คุณยายทำให้ก็ติดใจทุกครั้งนะคะ ตอนนี้กะทิก็เริ่มเดือดแล้วนะคะบ้านไร่วังพยอมก็จะใส่แฟงลงไปนะคะ ใครมีแฟงอ่อนก็ใส่แฟงอ่อนนะคะ ใครมีแฟงแก่ก็ใส่แฟงแก่นะคะพอดีของบ้านไร่วังพยอมเป็นแฟงอ่อน ที่คนข้างบ้านให้มานะคะ ก็เลยจะใช้แฟงอ่อน ต้มกะทิปลาเค็ม ปลาช่อนเค็มนะคะ เดี๋ยวรอเขาเดือดสักครู่นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ แฟงก็เริ่มจะสุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเติมน้ำหางกะทิลงไปอีกหน่อยนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เคยขูดมะพร้าวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ สมัยที่ทำคลิปใหม่ๆนะคะ ก็เลยไม่ได้ขูดมะพร้าวให้ดูนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้บ้านไร่วังพยอมงานน้อยลงอีกนิดนะคะ เดี๋ยวจะมาขูดมะพร้าวให้ดูอีกครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นการต้มกะทิปลาเค็มนะคะ เดี๋ยวน้ำเดือดสักครู่หนึ่งเราจะมาใส่ปลาเค็มกันนะคะ ปลาเค็มนี้จะใช้ปลาอะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้กะทิก็เดือดแล้วนะคะ ปลาจะใช้ปลาอะไรก็ได้นะคะ เมื่อกี้นี้พูดแล้วก็ขยักไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นปลาช่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะใส่ปลาอย่างอื่นก็ได้นะคะ เป็นปลานิลเค็ม ปลาสลิด หรือว่าปลากระดี่ ก็เลาะแช่น้ำแล้วก็เลาะเอาก้างออกก่อนนะคะ แล้วเราก็ถึงจะมาต้มกะทินะคะ ตอนนี้กะทิก็เดือด ก็รอปลาสุก รอแฟงสุกได้ที่นะคะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องนะคะ เครื่องก็มีหอมกับพริกไทยนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมพอดีพริกไทยขาวกับพริกไทยดำปนกันอยู่ในกระปุกเดียวกันนะคะ ก็เลยใส่รวมกันเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็มีหอมกับกระเทียมโขลกรวมกันแล้วก็มาใส่กันเลี่ยนกันเอียนนะคะ กันดับกลิ่นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเผื่อปลาเค็มจะมีกลิ่นนะคะ บางคนก็ไม่ชอบกลิ่นปลาเค็ม แต่รับรองว่าใส่แล้วไม่มีกลิ่นแน่นอนนะคะ และก็จะอร่อยหอมนะคะ เดี๋ยวรอเดือดอีกสัก10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ รู้สึกว่าน้ำจะน้อยไปนิดนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำล้างครกไปนิดนะคะ อาหารไทยถ้าจะอร่อยต้องใส่น้ำล้างครกนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคุณยายหรือคนสมัยโบราณนะคะ จะต้องใส่น้ำล้างครกทุกครั้ง หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่แน่ใจลองไปดูคลิปของผู้ที่ทำคลิปก่อนๆนะคะ เขาจะต้องใช้น้ำล้างครกทุกทุกครั้งนะคะ ที่ทำอาหารคาวนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆอย่างหนึ่งนะคะ ต้มกะทิถ้าจะไม่ให้แตกมันนะคะ หรี่ไฟลงนะคะ หรี่ไฟลงให้เดือดปริบๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาแตกมันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ <coughs> เสียงแห้งเลย วันนี้ทำงานเหนื่อยจัด ก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่ไม่ต้องมากนะคะ เพราะปลาเราถึงเราจะแช่น้ำไว้แล้วอาจจะยังเค็มอยู่นะคะ ใส่แต่น้อยนะคะ ค่อยๆชิม แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ ตัดรสแทนชูรสนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ถ้าใครมีใบยอดมะขามอ่อนนะคะ ดีสุดๆเลยนะคะ แต่ของบ้านไร่วังพยอมเก็บมาได้นิดเดียวนะคะ ก็เลยจะใส่น้ำมะขามลงไปด้วย หรือถ้าใครมียอดชะมวง หรือใบมะกอกป่านะคะ ยอดมะกอกป่านะคะ สามารถที่เราจะเอาใส่ไปด้วยได้นะคะ รับรองนะคะว่าอร่อยจนลืมอิ่มเลยนะคะ เมื่อเดือดแล้วเราก็จะลองชิมรสเลยนะคะ ที่เราใส่เกลือใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ รสใช้ได้เลยนะคะ เค็ม กลมกล่อมเปรี้ยวนิดๆ เดี๋ยวเราก็จะใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะ แต่พอดีเลยว่าได้มานิดเดียวจริงๆ แล้วก็จะใส่เขาเดือดแล้วเราก็ ปิดฝายกลง เดี๋ยวเราจะตักกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มปลาเค็ม กะทินะคะ ต้มกะทิปลาเค็ม ใส่แฟงนะคะ ใส่ยอดมะขามอ่อน ของบ้านไร่วังพยอมก็เสร็จลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่ารับทานไหมคะ เพื่อนๆลองมาทำ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ และจะรู้ว่าอร่อยไม่รู้ลืมนะคะ หรือว่าอร่อยจะลืมอิ่มเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ปรุงรสได้ตามชอบใจเลยนะคะ